ครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกแล้วนะครับ FC ทุกท่าน ที่ห่างหายไปนานไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงพี่ๆทุกท่านเนาะ ก็ยังทำใจกับการจากไปของหลานสาวไม่ได้นะครับ ดูน้องวิวตอนนี้ก็ตัดคลิปไปนะครับ น้ำตาไหลไปนะครับ ก็เป็นความผูกพันตั้งแต่ยังแบเบาะเลยนะครับของหลานเนาะกับพี่สาวนะครับ เหมือนแม่อีกคนหนึ่งนะครับ ที่เลี้ยงดูแล้วก็คอยให้ความรักความผูกพันหลานสาวมาเนาะก็ถือได้ว่าเป็นความสูญเสียนะครับของครอบครัวที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้นะครับ ยังคงเสียใจแล้วก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็อยากทำคลิปนะครับให้พี่ๆได้รับชมเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้คลิปนี้นะครับ เป็นการไว้อาลัยแก่การจากไปของน้องข้าวหอมนะครับ ก็ไปดูคลิปกันเลย
นี่แหละเป็นอยากแซมไปเจ็บนี่ใหญ่ทันอยู่เอาไปแซมธรรมตาแล้วแซมไปคนอยู่แบบนั้นแต่ผู้คนอยู่กันใหญ่พันเขาก็มีได้แซมเนี่ย
ตอนนี้มาอัญเชิญดวงวิญญาณนะครับกลับไปบ้าน ก็เดี๋ยวเราลองดูพื้นที่ที่น้องเสียกันนะครับ นี่นะครับเป็นพื้นที่ที่น้องได้จมเสียไปนะครับ
ก็มาเมื่อกี้ได้อันนี้
ลงนังอยู่ไหมเจ้านังที่แล้วเข้านังเจอไปแล้ว
ฝั่งนู้นนะครับ
น้องนั่นบอก
แล้วเขาฟังแล้ว
ตรงหลักเขียวๆนะครับ
เขาพายเรือไปแล้วมันเรือมันจะวำอยู่หัน พอละโตนลงจะเรือมันน้ำท่วมหัวนิดน้อยเลยเนี่ยเฮาก็พอดีท่วมหัวนี่มาเฮายังใช้สูง มันเลิกมองนั้นที่ซื้อมันน้ำเสาะนะน้ำฟัดแคมน้ำฟัดแคมแถวนี้นะมันตื้นหมดไอ้ฮอดคือหันแล้วมันเลิก
โอ้ตรงนี้แห้งเนาะ
มึงเนี่ยขี้ดินน่ะนะขี้ดินนึงเหมือนมันเลิกน้อยเดียวนึงไหน เดี๋ยวนี้นะตื้นหมดมันเลิกน้อยนึงเกียนั่น
มันเลิก
อ้าวก็แม่มันซ้อนท้าแถวนี้แม่มันชอบวิ่งยินเสียงคุยเดียวเรียวไปแล้วตุ้มตำตุ้มตำอยู่ในแคม มันดิกน้อยมันแข็งชันเนาะ เห็นแนวเฮาจะมันเลือดตายแข็งยาวมันไม่ได้เลือกกระโดดนะมันเป็นน้อยนึง กำลังมันน้อยดิกน้อยเลย มันตกเยอะ มันตกเยอะก็มันหนักเสือพา ฮะทำจะกู้แล้ว ดึงไงกินมาชุดพี่
เออมันต้องไปห้าม
แล้วก็ดึงมา
ดึงลักมา เทียบลักอยู่
เงี้ยมันเงี้ย มันเงี้ยแต่ฟังมันสั้นแต่ฟังมันสั้นมันลื่น
มันก็มีสั้นไปเลย
แล้วไม่ถือว่าสั้นก็ได้แม่เท่า
อันนั้น พุทธก็ได้ทั้งเทิงก็ได้ยุ่ยมัน
จับไม้ท่าแม่เด้อแม่เอาเกี่ยวเกี่ยวกับโปโลโปโลอยู่ตรงนี้นี่ท้ายอยู่นะตรงนี้ เอาอันนี้เกี่ยวขึ้นไปมันได้ทุกคนนั่นขึ้นไป วิทน้ำเอาอันนี้เข้าหอไปพัดเอาเพื่อไปจับไม้ไว้พัดเปล่ามาเอาอีเกี่ยวอยู่ต้นนั่นเหือนอยู่นี่ อิสระ
มันแคบนะเลิกอยู่ไหน
เหือลมบ่อย
นะ
แคบก็ไม่ไกล เข้าเรือจมลงจมลง เจ้าละหนังอยู่เหือจมลงไปเลย ก็หอมแล้วโดด
วัดใดมองหนังอย่างดีได้เรืออยู่สาบางทองเลยมันมาผู้เขาเอ็ด
เรือใหญ่ใครอยู่
ใหญ่ต้องเฮา
ใหญ่ใหญ่กว่า
พุทธเตอร์นี่เหมือนหลวงพ่อนะบนอยู่ เดี๋ยวจะล่าม
มันก็คิดว่าปล่อยไปก็มันเห็นฟังอยู่เนาะมันเคยอยู่นะเด็กน้อยเขาก็เลยอยู่ไป
เอาขึ้นมันจะตื้นอยู่ฮอด
ไม้ไผ่
ปักลักไว้นี่มาก็เวลาไปปักนี่ผู้ไว้มันวัดหูไม่ที่ละ หักรถหักพวกรถ
เอาไปลูกเอาไปลูกมันยืนในแม่
นิตานิจัง
น้ำน้อยนะข้าวต้ม
เมื่อกินก้นหนามีเมื่อ โมเท่าเบอร์ดำดูน้ำ
โอ้น้ำแม่คุณละไปคุณละไปให้อยู่ในนี้ได้ ขวัญเจ้ามา ต้นกุ้งต้นเดียวอยู่กับมือสิได้
เบอร์อยู่ยาวอยู่เฮิรนได้
เอาขวัญนะคะ
เจ้าได้มัดเจ้า มัด
โอ้ พูเลยนี่ขวัญอามานี่ขวัญนี่พูดนี่เลยเอามือเลยเอาขวัญนี่นั่นนั่งมือไหล
เลยแล้ว
ยายมือเฮ็ดนี่เนาะ
มีคนมาอยู่ในน้ำอยู่ในนี้ได้ ควันจะไปตรงน้ำค่อยก็มางมควันจะไปตรงน้ำค่อยก็มาคือมีถึง บุญอยู่น้ำบ่อน้ำ เป็นผู้แซ่ผู้สาวเบื่อสวยว่าสวยงานสวยการพ่อคู่เพิ่นเด้อเป็นการเป็นงานนะ
เฮ้ยไหน
คือ รัดจะเดียวสิไปคูหมู่เดียวก็ไปคนละภพละชาติละกัน
อาจารย์ค่ะ
หู
ดูนะคะ
แม่น้ำอบน้ำหอมย่างอยู่
เอาเนี่ยเด้อเป้ไปพูดมาอีน้อยๆนะ
เลิกเจอผ่าน
มันให้นะ ก็มันอันนั้นเพื่อนแน่
ของแม่ของหอมมาเด้อของแม่
ไอ้มาอยู่น้ำ